เหรอ ดู กินเลยกิน อร่อย
Nej, nej, nej.
กิน
Nej.
หัวเราะหัวเราะ แหมทำหยิบพริก ตลกแกแล้วนะตลกแกแล้วนะ ดูเดี๋ยวนี้อ้วนกว่าเดิมอีก กินมาก มานั่งกินข้าวมา ให้กินผักไม่กิน ไปเอามะเขือเทศมากินมะเขือเทศต้นปลูกเอง นั่งแล้ว โชว์ความอ้วนแล้ว ไม่ให้ตาย มานั่ง ดูดิอ้วนตัวเบ้อ
Åh,
เลย
เป็ด
เผ็ดนิดหน่อยเอง
Mm.
มากินข้าวกับผัด ผัดหมูหมูผัดหมูผัดพริกกะเพราอ่ะ ใช้กระเทียมกับพริกแห้งตำแล้วก็ผัดเหมือนปรุงเหมือนกะเพราผัดกะเพราอ่ะแต่ไม่มีใบกะเพรา บอกอร่อยดี เผ็ดนะแต่กินได้ <laughs> ไปตักหมูมาเพิ่มอีกนะ กินกับเก่งอ่ะ <laughs> นานแล้วไม่ได้เจอคุณหลวงไงนี่หน้าตาคุณหลวง อ้วนกว่าเดิม หลายปีแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคุณหลวง อร่อยเปล่า บอกท่านผู้ชมได้อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม พูดอร่อยครับ
Jag vill inte prata.
หนูพูดไทยแล้ว อร่อยครับ อร่อย
Halloj, mack mack.
อ๋อ เออก็บอกเลยอร่อยมากๆแค่เนี้ยแหมทำเป็นไม่อยากจะพูด ทีแต่เวลาสอนคนอื่นนะสอนจังให้พูดเองไม่พูดหรอก เห็นเพื่อนไม่ได้ฉันฉันเรียนรู้ภาษาไทยในนี้ในนี้โชว์โชว์ กินข้าว กินข้าวกับอะไร นั่นอะไรอ่ะ หมูเหรอกินกับหมูหมูกินหมู หมูกินหมู บอกให้ไปลดหุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ล้านหนึ่ง กินผักด้วย ผัก กินผัก กินผักนะผักในถาดน่ะ น่ะ ผักน่ะกินกินผัก <laughs> สอนง่าย <laughs> ว่านอนสอนง่าย เดี๋ยวก็จะไปทำงานละ โอเค bye bye ท่านผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดี ทำไงสวัสดีครับอ่ะ ยกมือด้วยสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้ด้วยสิ ทำมือด้วย พนมมือด้วย มือไปไหนมือ สวัสดีครับ อย่างนั้นทำท่าด้วย <laughs> สวัสดีครับ ทำท่าสวัสดีครับ ยกมือแล้ว เหมือนสวัสดี เมนซิสเตอร์
อือฮึ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มือ มือมือ
อืม
hand นะ มือ สวัสดีครับ
อืม
อยู่
สวัสดีครับ
อ๋อ
อย่างแรก
ลืมมันลืม โอเค bye bye.